ว่ากันถึงเรื่องร้อนๆที่คุยกันหนาหูตอนนี้เลยนะครับ ก็คงหนีไม่พ้นประเด็นวัดพระบาทน้ำพุกับข่าวที่ ค่อนข้างใหญ่โตเรื่องการลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสของหลวงพ่ออลงกต
ค่ะ หลังจากมีประเด็นคำถามเรื่องความโปร่งใสเกี่ยวกับเงินบริจาคเข้ามาเยอะมาก
ใช่ครับ กลายเป็นเรื่องที่สังคมจับตามองมากเป็นพิเศษเลย เพราะว่าวัดนี้คนรู้จักเยอะจริง ๆ นะครับ หลายคนก็ผูกพันเคยไปร่วมทำบุญด้วย
ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นจริง ๆ ของเรื่องทั้งหมดเนี่ยบางกระแสก็บอกว่ามาจากการมีคนไปร้องเรียนที่ศูนย์คุ้มครองพระพุทธศาสนาโดยตรงเลย แต่ก็มีอีกมุมนะคะที่มองว่าอาจจะเกี่ยวโยงมาจากคดีสีกากอฟก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวใหญ่เหมือนกัน
อ๋อ ที่มีการตรวจสอบเส้นทางการเงินกันวุ่นวาย
ใช่ค่ะ แล้วมันอาจจะขยายวงการตรวจสอบมาเรื่อยๆ จนมาถึงวัดพระบาทน้ำพุ เพราะดูเหมือนจะมีความเชื่อมโยงกันในพื้นที่อยู่บ้างเหมือนกันนะคะ
แล้วช่วงแรก ๆ นี่จำได้เลยครับ ข่าวนี้สับสนอลหม่านมาก
ใช่ไหมคะ
แบบว่าตกลงท่านจะออกหรือไม่ออก ออกไม่ออก วนลูปอยู่อย่างนั้นนะครับ หัวเราะเบา
ค่ะค่ะเป็นอย่างนั้นจริง ๆ จนสุดท้ายก็มีเอกสารยืนยันเป็นทางการออกมาว่าท่านลาออกแล้วจริง ๆ
ๆ ไอ้ความลังเลกลับไปกลับมาช่วงนั้นเนี่ย มันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ พอจะมองเห็นภาพไหม
คือก็พอจะคาดเดาได้นะคะ อาจจะมาจากแรงกดดันจากหลาย ๆ ฝ่าย หรือความเห็นที่ไม่ตรงกันของคนรอบตัวท่านเอง อาจจะมีกลุ่มหนึ่งที่มองว่าออกเถอะเพื่อลดผลกระทบทางกฎหมายที่อาจจะตามมา
อือฮึ
กับอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะไม่อยากให้ออก เพราะกลัวเสียบารมีเสียตำแหน่ง หรือกลัวว่าถ้าออกไปเนี่ยมันจะเหมือนการยอมรับผิดไปโดยปริยาย
อ๋อ เข้าใจได้ครับ มันเลยเกิดภาวะอึมครึม ตัดสินใจยากในช่วงแรก
ใช่ค่ะ ก็เลยเป็นข่าวกลับไปกลับมาอย่างที่เราเห็นกันนั่นแหละค่ะ
ๆ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกในแต่ละประเด็นที่คนสนใจกันดีกว่านะครับ เริ่มจากเรื่องแรกเลย เรื่องการจัดการทรัพย์สินเงินเงินทองทอง
ค่ะ ประเด็นนี้ก็น่าสนใจมาก โดยเฉพาะเรื่องการมีมูลนิธิตั้งขึ้นมาซ้อนกับวัดเพื่อบริหารจัดการ
มันต่างกันยังไงครับ วัดกับมูลนิธิในแง่การจัดการทรัพย์สิน
คือในทางเทคนิคการจัดการทรัพย์สินบางอย่างผ่านมูลนิธิมันอาจจะคล่องตัวกว่านะคะ โดยเฉพาะพวกที่ดินอสังหาริมทรัพย์ เพราะว่าที่ดินวัดเนี่ยตามกฎหมายมันมีขั้นตอนการจัดการที่ค่อนข้างซับซ้อนยุ่งยาก ต้องผ่านความเห็นชอบหลายชั้น
อ๋อ การมีมูลนิธิเข้ามาก็อาจจะทำให้แบบ บริหารจัดการได้เร็วกว่า สะดวกกว่าว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นค่ะ แต่มันก็สร้างความคลุมเครือขึ้นมาทันทีเหมือนกันนะว่า เงินที่ประชาชนบริจาคเนี่ยตกลงมันไปเข้าบัญชีไหนกันแน่ บัญชีวัดหรือบัญชีมูลนิธิ
ใช่เลย เนี่ยแหละครับปัญหาที่ตามมา แล้วก็มีคนตั้งคำถามเยอะเรื่องใบอนุโมทนาบัตร
ค่ะค่ะ
ที่ว่าออกในนามวัด แต่มีข้อสงสัยว่าเอ๊ะเงินบริจาคจริง ๆ อาจจะไม่ได้เข้าบัญชีวัด แต่ไหลไปเข้าบัญชีมูลนิธิแทนแบบนี้มัน มันดูแปลกๆนะครับ
ใช่ค่ะ มันก็เลยเกิดคำถามว่า แบบนี้มันสุ่มเสี่ยงจะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า เพราะคนบริจาคเข้าใจว่าทำบุญกับวัดโดยตรง
ถูกต้องครับ คนบริจาคก็อยากให้เงินไปถึงวัดจริง ๆ ตามเจตนาเนาะ
หลักการพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ คือเงินบริจาคที่ระบุวัตถุประสงค์ไว้เนี่ย ก็ต้องใช้จ่ายไปตามวัตถุประสงค์นั้นๆ จริงๆ แล้วตั้งแต่ปี 2564 นะคะ มีระเบียบของมหาเถรสมาคมออกมาแล้ว ที่กำหนดให้วัดทุกแห่งต้องทำบัญชีรายรับรายจ่าย
อ้าว มีระเบียบแล้วเหรอครับ
มีแล้วค่ะ ต้องมีงบการเงินแสดงฐานะทางการเงิน แล้วก็ต้องมีผู้สอบบัญชีตรวจสอบด้วย คล้ายๆ กับระบบของบริษัทเอกชนเลยนะคะ
โห ฟังดูดีมากเลยนี่ครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ มันเป็นไปตามนั้นไหม
ในทางปฏิบัติจริง ๆ การตรวจสอบบัญชีวัดอย่างจริงจังในภาพรวมทั่วประเทศเนี่ย แทบจะยังไม่เกิดขึ้นอย่างแพร่หลายเท่าที่ควรค่ะ
อ้าวเหรอครับ ก็น่าเสียดายนะ ทั้งที่มีระเบียบออกมาแล้ว
ค่ะ มันก็เลยยังเป็นช่องว่างอยู่ แล้วนอกจากเรื่องโครงสร้างบัญชีวัดกับมูลนิธิแล้วเนี่ย ยังมีประเด็นเรื่องโครงการต่างๆ ที่วัดจัดขึ้นอีกนะคะ
ใช่ใช่ใช่ มีหลายโครงการเลยที่คนพูดถึง อย่างโครงการกฐินสามัคคี ที่มีข่าวว่ายอดบริจาคสูงมาก หลายสิบล้านบาท
ค่ะ เห็นว่าตัวเลขที่พูดถึงกันอาจจะถึง 40 ล้านบาทเลยทีเดียว
โอ้โห เยอะมากนะครับ แล้วประเด็นคืออะไรครับ
ประเด็นคือตอนแรกเหมือนจะแจ้งว่าเงินส่วนหนึ่งจะนำไปช่วยวัดอื่น ๆ ด้วยประมาณ 30 วัด แต่พอมีคนไปตรวจสอบข้อมูลหรือมีข่าวออกมา ปรากฏว่าวัดเหล่านั้นอาจจะได้รับเงินช่วยไปน้อยมาก
น้อยขนาดไหนครับ
ข้อมูลตามข่าวที่ออกมานะคะ อาจจะได้รับไปแค่วัดละประมาณ 50,000 บาทเท่านั้นเอง
ฮะ 50,000จากยอดกฐิน 40 ล้านเนี่ยนะ โอ้โห ตัวเลขมันต่างกันลิบลับเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันก็เลยเกิดคำถามว่าแล้วเงินส่วนต่างจำนวนมหาศาลตรงนั้น มันไปไหนหรือถูกนำไปใช้อะไรกันแน่
นี่ยังไม่นับรวมโครงการอื่น ๆ อีกนะ ที่ใช้ชื่อแปลก ๆ อย่างโครงการในนามใจฟ้าประชานาถอะไรแบบนี้ที่คนก็ยังสงสัยว่ามันคืออะไรเกี่ยวข้องกับวัดหรือมูลนิธิยังไง
จริง ๆ แล้วการตรวจสอบเรื่องครบนี้มันทำได้นะคะ ถ้าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นสำนักงานพระพุทธศาสนา หรือหน่วยงานอื่น ๆ จะเข้ามาตรวจสอบอย่างจริงจัง
ตรวจสอบยังไงได้บ้างครับ
ก็เช่น การไล่ดูเส้นทางการเงิน หรือสเตทเมนต์บัญชีต่างๆ ทั้งของวัดและของมูลนิธิ ย้อนหลังไปเลยค่ะ เวลาหลวงพ่อไปรับบริจาคตามงานต่างๆ หรือมีคนโอนเงินเข้ามา เงินมันเข้าบัญชีไหนกันแน่ บัญชีวัด บัญชีมูลนิธิ หรือบัญชีส่วนตัวใครหรือเปล่า โดยเฉพาะเงินสดจำนวนมาก ที่อาจจะรับมาโดยไม่มีหลักฐานการรับที่ชัดเจน อันนี้เป็นจุดที่ต้องตรวจสอบละเอียดเลยค่ะ
แต่การขอข้อมูลย้อนหลังเป็น 10 ปีนี่ มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนค่ะ ต้องใช้เวลาและต้องอาศัยอำนาจทางกฎหมายในการขอข้อมูลจากสถาบันการเงินด้วย
ครับผม ก็น่าเห็นใจเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
ค่ะ แต่ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำนะคะ เพื่อความโปร่งใส
นอกจากเรื่องเงินเงินทองทองที่ยังเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ ๆ แล้วเนี่ย อีกเรื่องที่ผมว่าน่าตกใจไม่แพ้กันเลย คือข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนผู้ป่วยที่วัดดูแลอยู่จริง ๆ ครับตอนนี้
อ๋อค่ะ ประเด็นนี้ก็เป็นที่พูดถึงเยอะมากเหมือนกัน
คือมีข้อมูลจากสื่ออย่างไทย PBS เขาลงพื้นที่ไปดูและรายงานออกมาว่า ปัจจุบันเนี้ยวัดพระบาทน้ำพุดูแลผู้ป่วยอยู่แค่ประมาณ 125 คนเท่านั้นเองนะครับ
125 คนเหรอคะ
ใช่ครับ แบ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงราวๆ 65 คน กับกลุ่มที่ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้อีกประมาณ 60 คน
โห น้อยกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลยค่ะ คือภาพจำของคนส่วนใหญ่จะคิดว่า มีเป็นหลักพันหลักหมื่นคนอะไรแบบนั้นนะคะ
ใช่เลยครับ ภาพจำเราคือวัดใหญ่มาก มีผู้ป่วย HIV AIDS อยู่เยอะมาก แต่ข้อมูลล่าสุดบอกว่าไม่ใช่แบบนั้นแล้วทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ของวัดที่เคยใช้รองรับผู้ป่วย ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ที่ถูกปล่อยร้างไปเลย
ค่ะ คือบริบทมันเปลี่ยนไปเยอะมากจริง ๆ ค่ะ เรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญมากที่ต้องทำความเข้าใจใหม่เลย
เปลี่ยนไปยังไงครับ
คืออย่างนี้นะคะ ผู้ป่วยติดเชื้อ HIV ส่วนใหญ่ในปัจจุบันเนี่ย เขาสามารถเข้าถึงยาต้านไวรัสได้ดีขึ้นมาก ตามสิทธิการรักษาพยาบาลของตัวเอง
อ๋อ หมายถึงพวกสิทธิประกันสังคม หรือบัตรทอง 30 บาทอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ ทำให้วัดแทบจะไม่ต้องเป็นผู้จัดซื้อยาต้านไวรัสให้ผู้ป่วยเหมือนในอดีตแล้ว ผู้ป่วยส่วนใหญ่เบิกยาเองได้จากโรงพยาบาลตามสิทธิ์ นี่คือผลกระทบโดยตรงจากความก้าวหน้าทางการแพทย์ หรือที่เราเรียกว่า medical disruption นั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
การรักษาผู้ติดเชื้อ HIV สมัยนี้มันมีประสิทธิภาพสูงมาก แค่กินยาวันละครั้งหรือ 2 ครั้ง ก็สามารถกดปริมาณไวรัสในร่างกายให้น้อยมากๆ จนตรวจไม่เจอได้ ใช้ชีวิตได้ยืนยาวขึ้น สุขภาพแข็งแรง ใกล้เคียงคนปกติทั่วไปเลยค่ะ
งั้นแสดงว่าภาพจำเดิมๆที่เราเห็นวัด ต้องดูแลผู้ป่วยมากมาย ต้องหายาหาเตียงให้ มันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นมาสักพักใหญ่ ๆ แล้วสิครับ
มีความเป็นไปได้สูงค่ะว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนไปนานแล้ว แต่การสื่อสารหรือภาพที่นำเสนอออกไปสู่สาธารณะเพื่อขอรับบริจาค อาจจะยังคงอิงอยู่กับภาพจำเดิมๆหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะคะ
ก็น่าสิครับ มันก็น่าคิดตามนะว่า เอ๊ะทำไมยังมีการสื่อสารหรือการรับบริจาคโดยอ้างถึงผู้ป่วยจำนวนมาก ๆ อยู่ ทั้งที่จริง ๆ อาจจะไม่ใช่แล้ว แต่เราก็ยังเห็นภาพหลวงพ่อ เดินบิณฑบาตรับบริจาคตามที่ต่างๆ อยู่เรื่อย ๆ นะครับ
ค่ะ ก็อาจจะมีปัจจัยอื่น ๆ ร่วมด้วยอีกนะคะ ที่ทำให้คนไปขอรับความช่วยเหลือที่วัดน้อยลงกว่าเดิม
เช่นอะไรบ้างครับ
เช่น อาจจะมีเรื่องพฤติกรรมบางอย่างของคนในวัดเอง ที่เคยมีข่าวออกมาบ้างว่าไม่รับผู้ป่วยใหม่ หรือมีการปฏิเสธของบริจาคบางประเภทอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งก็อาจจะทำให้คนลังเลที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือ
อือหือ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าปัจจุบันนี้มันมีสถานสงเคราะห์หรือมูลนิธิอื่น ๆ ที่ดูแลผู้ป่วยในลักษณะคล้าย ๆ กัน เกิดขึ้นมาหลายแห่ง
อ๋อ มีทางเลือกมากขึ้น
ใช่ค่ะ ซึ่งบางที่อาจจะเข้าถึงได้ง่ายกว่า ค่าใช้จ่ายอาจจะถูกกว่า หรืออาจจะให้บรรยากาศที่สงบเหมาะกับการพักฟื้นได้ดีกว่าวัด ซึ่งอาจจะมีความวุ่นวายจากการที่มีคนเข้าออกเยอะ
มีที่ไหนบ้างครับ พอยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็อย่างเช่น มูลนิธิกระท่อมพระสิริที่พัทยาหรือบ้านพักที่คุณไพรัตน์ท่านดูแลอยู่ หรือแม้แต่ที่ภิกษุณีอารามที่เกาะยอจังหวัดสงขลาก็มีนะคะ ที่ดูแลผู้ป่วยลักษณะนี้อยู่เหมือนกัน
ครับผม ก็น่าสนใจว่ามีทางเลือกอื่น ๆ มากขึ้นจริง
ค่ะ
ๆ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีอีกประเด็นที่ถูกขุดคุยขึ้นมาคือเรื่องประวัติส่วนตัวของหลวงพ่ออลงกตเอง
อ๋อ ค่ะ เห็นข่าวอยู่เหมือนกันเรื่องประวัติการศึกษา การบวชอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะข้อมูลที่เคยปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของวัดเองเลย แต่ตอนนี้เหมือนจะเข้าไม่ได้แล้วหรือถูกลบไปแล้ว
ค่ะ ข้อมูลว่าอะไรบ้างนะคะที่เป็นประเด็น
ก็จะมีข้อมูลที่ระบุว่าท่านจบวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้างละ หรือจบปริญญาโทจากประเทศออสเตรเลียบ้างละ ซึ่งก็มีคนออกมาแย้งว่าข้อมูลเหล่านั้นไม่น่าจะใช่เรื่องจริง
อือหือ แล้วเรื่องการบวชล่ะคะ
เรื่องการบวชก็มีจุดที่น่าสังเกตเหมือนกันครับ คือในประวัติที่เผยแพร่กัน มักจะบอกว่าท่านบวชที่วัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งเป็นวัดสายธรรมยุต
อ๋อ วัดดังเลยนะคะ
ก็อย่างเช่น มูลนิธิกระท่อมพระสิริที่พัทยา หรือบ้านพักที่คุณภัยรัตน์ท่านดูแลอยู่ หรือแม้แต่ที่ภิกษุณีอารามที่เกาะยอจังหวัดสงขลา ก็มีนะครับที่ดูแลผู้ป่วยลักษณะนี้อยู่เหมือนกัน
ค่ะ ผมก็น่าสนใจว่ามีทางเลือกอื่น ๆ มากขึ้นจริง
ค่ะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ยังมีอีกประเด็นที่ถูกขุดคุยขึ้นมา คือเรื่องประวัติส่วนตัวของหลวงพ่ออลงกตเอง
ๆ อ๋อ ค่ะ เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน เรื่องประวัติการศึกษาการบวชอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะข้อมูลที่เคยปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ของวัดเองเลย แต่ตอนนี้เหมือนจะเข้าไม่ได้แล้ว หรือถูกลบไปแล้ว
ค่ะ ข้อมูลว่าอะไรบ้างนะคะที่เป็นประเด็น
ก็จะมีข้อมูลที่ระบุว่าท่านจบวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บ้างละหรือจบปริญญาโทจากประเทศออสเตรเลียบ้างละซึ่งก็มีคนออกมาแย้งว่าข้อมูลเหล่านั้น ไม่น่าจะใช่เรื่องจริง
อือหือ แล้วเรื่องการบวชล่ะคะ
เรื่องการบวชก็มีจุดที่น่าสนใจเหมือนกันครับ คือในประวัติที่เผยแพร่กัน มักจะบอกว่าท่านบวชที่วัดบวรนิเวศวิหาร ซึ่งเป็นวัดสายธรรมยุต
อ๋อ วัดดังเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ว่าวัดพระบาทน้ำพุที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสเนี่ย เป็นวัดสายมหานิกาย
อ้าว คนละนิกายกัน
ครับ แล้วก็มีข้อมูลอีกว่า ใบสุทธิหรือเอกสารรับรองการบวชจริง ๆ ของท่านเนี่ย น่าจะออกมาจากวัดที่จังหวัดลพบุรี ตามชื่อของพระอุปัชฌาย์ของท่าน ไม่ใช่วัดบวร
อ๋อ ค่ะค่ะ มันก็เลยดูมีความไม่สอดคล้องกันอยู่เนาะระหว่างข้อมูลที่เผยแพร่กับข้อเท็จจริงที่อาจจะเป็นไปได้
ใช่ครับ มันก็เลยเกิดคำถามว่า เอ๊ะ ข้อมูลพวกนี้ ใครเป็นคนให้ข้อมูลตั้งแต่แรก แล้วเจตนาในการให้ข้อมูลแบบนั้นคืออะไร
แล้วตัวหลวงพ่อเองท่านรับทราบเรื่องข้อมูลที่ไม่ตรงพวกนี้ไหม อันนี้ก็น่าคิดนะคะ
นั่นสิครับ ถ้าท่านทราบเรื่องนี้มาตลอด แต่ไม่ได้มีการแก้ไขหรือชี้แจงให้ถูกต้อง มันก็อาจจะมีประเด็นทางกฎหมายตามมาได้เหมือนกันนะครับ เรื่องการให้ข้อมูลเท็จต่อสาธารณะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นอีกประเด็นที่ต้องรอความชัดเจนเหมือนกัน
ครับผม มาถึงประเด็นสุดท้าย คือเรื่องกระบวนการตรวจสอบทั้งหมดที่กำลังดำเนินอยู่นี้แหละครับ
ค่ะ ในส่วนนี้ต้องย้ำหลักการสำคัญก่อนเลยนะคะว่า ในฐานะเจ้าอาวาสเนี่ย ท่านคือผู้มีอำนาจสูงสุดในการบริหารจัดการวัด และต้องรับผิดชอบในทุกๆด้าน ทั้งเรื่องการเงิน การปกครอง การดูแลทรัพย์สินสมบัติทั้งหมด
คือจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นในเรื่องสำคัญสำคัญคงจะ ฟังไม่ขึ้นเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยหลักการแล้วเป็นอย่างนั้น การจะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นในเรื่องการเงิน หรือการจัดการโครงการใหญ่ ๆ ที่เกิดขึ้นในวัดตัวเอง คงเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากมากๆค่ะ
ครับ ก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบไปตามกระบวนการนะครับ
ค่ะ ซึ่งก็ต้องให้เวลาท่านทำงานกันนิดนึงนะคะ อย่างที่คุยกันตอนต้น การจะไปขอ statement บัญชีย้อนหลังเป็น 10 ปี เพื่อไล่ดูเส้นทางการเงินทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
ไม่เหมือนเราไปขอ statement บัตรเครดิตส่วนตัวแค่ไม่กี่เดือนเนาะ อันนั้นแป๊บเดียวก็ได้แล้ว <laughs> รอเบา
ใช่ค่ะ อันนี้มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะมาก ต้องใช้ทั้งเวลากำลังคนและอำนาจทางกฎหมายค่ะ
ๆครับผม
สรุปแล้วนะคะ เรื่องราวของวัดพระบาทน้ำพุครั้งนี้เนี่ย มันมีความซับซ้อนมากๆเลย มีหลายมิติหลายประเด็นที่พันกันอยู่ ทั้งเรื่องการจัดการการเงินภายในองค์กร ทั้งวัดทั้งมูลนิธิ เรื่องการบริหารจัดการโครงการต่างๆ เรื่องผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสังคมและเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ส่งผลต่อรูปแบบการดูแลผู้ป่วยไปอย่างสิ้นเชิง
ครับ
ซึ่งหากผลการตรวจสอบในท้ายที่สุดพบว่ามีการกระทำที่เข้าข่ายผิดกฎหมายจริง ๆ เช่น การนำเงินบริจาคไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ หรือมีเจตนาหลอกลวงประชาชนเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินบริจาค ก็อาจจะนำไปสู่การดำเนินคดีความทางอาญาได้นะคะ เช่น ข้อหาฉ้อโกงประชาชน หรือข้อหาอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง
โห ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ก็คงต้องฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้คุณผู้ฟังได้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ในยุคสมัยที่ข้อมูลข่าวสารมันถาโถมเข้าใส่เราตลอดเวลาแบบนี้ แล้วการทำบุญการบริจาคมันก็ง่ายแสนง่าย แค่ปลายนิ้วกดผ่านมือถือ เราจะมีวิธีไหน หรือจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าศรัทธาที่เราตั้งใจทำบุญไป หรือเงินบริจาคที่เรามอบให้ไปนั้น มันถูกนำไปใช้อย่างโปร่งใสจริง ๆ ถูกนำไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจไว้จริง ๆ หรือเปล่า
ค่ะ เป็นคำถามที่สำคัญมากในยุคนี้เลยนะคะ
แล้วเราในฐานะประชาชนหรือผู้บริจาคควรจะมีสิทธิ์ หรือมีกลไกอะไรในการเข้าไปตรวจสอบ หรือเรียกร้องความโปร่งใสจากองค์กรทางศาสนา หรือมูลนิธิต่างๆ ได้มากขึ้นกว่านี้บ้างไหม
น่าคิดมากค่ะ
ก็ฝากประเด็นนี้ไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ ถ้าหากว่าเรื่องราวที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ พอจะเป็นประโยชน์ หรือให้แง่คิดอะไรได้บ้าง ก็ฝากช่วยกันแบ่งปันเรื่องนี้ให้เพื่อนๆ หรือคนรู้จักได้ลองฟังกันดูนะครับ และแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเรากันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกประเด็นอื่นๆ ที่น่าสนใจ ที่เราจะนำมาคุยกันในครั้งต่อไปนะ